พูดสิจ๊ะ
ขอโทษขอโทษ มันดึงหน้ากากออกเจี๊ยบมันไม่ใส่หน้ากาก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กอดไม่กอดไม่กอดไม่ขอโทษไม่ขอโทษคิดถึงคิดถึง อ่ะขอโทษขอโทษ ไม่เอาแล้วโมโหไม่ขอโทษไม่ขอโทษ จะให้ถอดแมสออกโอเคโอเคโอเคไม่ถอดไม่ถอดไม่ถอดโอเคโอเคโอเค โอ้รักแม่รักแม่รักแม่ ขอโทษขอโทษ
ทำไมล่ะ
คิดถึงแม่
อืม
ไม่ให้ใส่แมส
ทำไมอะอารมณ์เสียอะไรอะ
หนูมองไม่เห็นแต่โดนหอมแต่
อารมณ์เสียอะไรอะลูก
โดนผ้าเนี่ยเขาไม่ยอมอ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะอันนี้ถอดแล้วนะ
อืมอืมอืม เออเออ
เดี๋ยวดูพอใส่แมสกันเขาไม่ยอม
เขาไม่เห็นนี่จะรู้ได้ไงล่ะ
นี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เห็นไหมไม่ให้ใส่เนี่ยเขาไม่เห็นแต่รู้ได้ยังไงเจี๊ยบไม่ให้พี่ใส่แมส อ๋อ
อ้าวเขาสัมผัสโดนว่ามันไม่ใช่เนื้อไง
อืม
อ๋อ
น่าจะ
อ๋อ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 โอเคโอเคโอเค
อ่าเอาออกแล้วออกออกออกอ่ะ
โอ้ เงียบ
อะไรของเธอ
แล้วเขารู้ได้ไงพี่ใส่แมสเจี๊ยบ
อ้าวก็เจ๊หอมเขาคือมันไม่โดนเนื้อไงมันโดนเป็นผ้าไง
อืมเป็นผ้าไง
อ๋อโมโหใหญ่เลยอ๋อแม่ขอโทษอ๋อรู้แล้วรู้แล้วโอ้แล้วโอ้มีคนแปลแล้วอ๋อรู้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  แม่ขอโทษแม่ขอโทษนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ ขอโทษขอโทษ คิดถึงไงโอ้ยแม่ขอโทษ โอ้โหแม่ขอโอ้ยแม่ขอโทษเข้าใจเข้าใจ อ๋อยังไม่จบแล้วลูก โอ้ยแม่ขอโทษโอ้ โอ้หอมแม่หอมแม่โอ้ยแม่ขอโทษ ฮะเอาอีกเหรออีกยกหนึ่งเหรอมีอีกเหรอ โอ้ยแม่ขอโทษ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 โอ้รู้รู้รู้ มีอีกเหรอโอ้ยแม่ขอโทษแม่ขอโทษมีอีกเหรออีกไหมมีอีกไหมหมดยัง หมดยังคะ หมดแล้วใช่ไหม โอ้ยแม่ขอโทษแม่ขอโทษลูกจ๋า โอ้ แม่ขอโทษลูกจ๋าโอ้ยลูกจ๋าแม่ขอโทษแม่ขอโทษจริงๆหายแล้วใช่ไหม ไอ้ขี้เล่น หายยังกะ หายยังกะ หายยังกะตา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  พ่อตา พี่งอ แม่งอนางฟ้าแม่ทูลหัวแม่งอกชกรลืมน้องแล้วไม่มาหาน้องแล้วใช่ไหมคะแม่งอแม่งอกชกร
ไม่ได้แจ้งแม่เงาะเลย
แม่งอแม่งอไม่รักน้องแล้วเหรอแม่งอไม่ยอมมาหาน้องน้องคิดถึงน้องคิดถึงแม่งอจังเลยแม่งอไม่มาหาน้องน้องใส่ชุดสวยให้แม่งอแม่งอก็ไม่มา
ว่ามา อืม อืม
น้องคิดถึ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 ง คิดถึงแม่งอใช่ไหมเอาแม่งอไปไหนจะไปพูดแม่งอทำไมไม่มาจ้าแม่งอไม่คิดถึงน้องกอหญ้าแล้วเหรอคะแม่งอกา
อ่ะคุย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 
คิดถึงน้องกอหญ้าไหมคะน้องกอหญ้าคิดถึงแม่เงาะกฎชกรมากเลยนะคะ เครียด แม่เงาะเครียดปวดหัวปวดหัวปวดหัวแม่เงาะไม่มาเลยกิ๊กกิ๊กกิ๊กแม่เงาะแม่เงาะแม่เงาะทำไงดีคะ
ปวดหัวปวดคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน คิดก่อนคิดก่อนเอาไงดี
แม่เงาะไม่มาหาน้องน้องคิดถึงแม่เงาะที่สุดเลยแม่เงาะจ๋าน้องไปโรงพยาบาลอาทิตย์ที่แล้วก็ไม่เจออาทิตย์นั้นก็ไม่เจอเมื่อไหร่จะได้เจอแม่เงาะน้องคิดถึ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 ง <laughs> อาคิดถึงแม่เงาะเหรอลูกเหรอแม่เงาะนางฟ้าแม่ทูลหัวไม่มาร้องไห้ลูก แง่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 อะแง่แง่แง่อะคิดถึงไหม หัวเราะด้วยร้องไห้ด้วย แม่เงาะแต่แม่เงาะแต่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 แม่เงาะแต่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 แม่เงาะไม่ได้คิดถึงน้องเหรอคะ แม่เงาะค่ะเดี๋ยวพูดด้วยทำปากเลยลูกน้องน้องทำปากเลยเดี๋ยวแม่เงาะได้มาหาเลยแม่เงาะจ๋าแม่เงาะไปไหนแม่เงาะไม่คิดถึงน้องเหรอคะก็ย่าคิดถึงแม่เงาะมากเลยนางฟ้าแม่ทูลหัวไม่มาหาน้อง นางฟ้าแม่ทูลหัวไม่รักน้องน้องเสียใจคิดถึงไหมคิดถึงน้องก็อยากเครียดไหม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 เครียดน้องเครียดเครียด
สอง สอง สองเลย
เครียดไหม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 ไม่งอไม่มาเครียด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 ไม่คิดถึงน้องใช่ไหมน้องคิดถึงคิดถึงไหมคิดถึงไหมคิดถึงไหมคิดถึงค่ะ
แชร์แล้วไปร้านข้าวต้มก่อน เขาชอบเสียงนี้ไง
ทำไมแม่เงาะไม่มาหาน้องพ่อหมอปลาก็ลืมน้องแม่เงาะก็ลืมน้อง
แชร์เองไง ไอ้เหี้ยกูแชร์ไปพูดซ่าไอ้สัตว์
อุ้ยแม่เงาะไม่เพาะเลยเพราะตะลังกีคิดถึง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  แม่เงาะจ๋าแม่เงาะจะมาหาน้องเมื่อไหร่จ๊ะอ้าวสวัสดีแม่เงาะด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่เงาะสวัสดีค่ะ แม่เงาะมาหาน้องนะคะน้องคิดถึงคิดถึงคิดถึงไหมลูก
อะไรไปเลย
คิดถึงคิดถึงคิดถึงแม่เงาะคิดถึงแม่เงาะคิดถึงแม่เงาะ คิดถึงมากไหมคะ ตาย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 แม่เงาะไม่ยอมมาค่ะแม่เงาะ
ใครกินน้ำส้ม
เพิ่งเปิดผิดขวดมองไม่เห็นนี่ของเยอะอยู่นี่ แม่เงาะไม่มาหาน้องน้องน้อยใจ แล้วน้องก็คิดถึงคิดถึงคิดถึงมากไหมคะยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานให้แม่เงาะดูก่อนยิ้มหวานด้วยค่ะยิ้มหวานด้วยค่ะยิ้มหวานด้วยค่ะ
ต้องให้ต้องรถเข้ามา
สวัสดีแม่เงาะด้วยค่ะสวัสดีค่ะชื่นใจพ่อหมอปลาก่อน
ชื่นใจ
ชื่นใจพ่อหมอปลาก่อน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวน้องเหนื่อย
ชื่นใจพ่อจ๋า เหนื่อยเหรอ
คือเล่นแล้วต้องรู้มั้งว่าลูก
คิดถึงพ่อไม่อยากดู เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยไหมบอกแม่ก่อนเหนื่อยป่ะ ปวดหัวปวดหัวมากปวดหัวเหลือเกิน
ไม่ปวดหัวกับแม่นี่แหละ
ปวดหัวปวดหัวไหมคะปวดหัวปวดหัวไหมคะ กันไหมคะกัน
แล้วเป๋าตังค์อยู่ไหนตังค์อยู่เนี่ย เป๋าตังค์อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ น้องปวดหัวมากเลย
เป็นอย่างนี้
ว้าย คิดถึงกันหัวสวัสดีค่ะกันหูละ กันหูมากไหมคะ แม่เก่าให้มาแม่เก่ามา กินน้ำได้ยังลูก โอเคสวัสดีค่ะทุกๆคน น้องจะมานั่งพูดนิทานอ่ะน้องพูดได้แต่นะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเก่งมากอ่ะรักไหมคะรักก่อนรักรักรักเก่งมากเลยแก รักจริงๆแกรักจริงๆรักจริงๆอายุมานี่ค่ะอายุมานี่มาด้วย ไม่เอาไม่เอา
เอาไม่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 เอา
เหนื่อยแล้วค่ะใช่ไหมคะเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเล่นต่อเลยนะไม่เหนื่อยเหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยสวัสดีค่ะทุกคนก่อนไม่อยากหวัดดีด้วยอาการหูกันหูอาการหูกันหูอาลูกหมูลูกหมูอาลูกหมูกันหูอาลูกหมูตู้หมู ไม่เอาไม่เอา ไอ้ ว้าย ถูจ้าถูจ้ารักกันไหมคะ รักรักมากไหมคะ รักมากคิดถึงไหมคะคิดถึงมาก จุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่หอมแม่ก่อน กอหญ้าอยู่นี่อยู่นี่แม่จ๋าอยู่นี่อยู่นี่กอหญ้าอยู่นี่อยู่นี่แม่จ๋าอยู่นี่อยู่นี่น้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหนกอหญ้าอยู่ไหนลูกรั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 ก
รัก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 
รักมากไหมคะมาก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  ตุ๊ตาตุ๊ตา ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ ต่อยน้อยน้อยตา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 ตบมือแปะแปะอะแปะแปะแปะ อาตาตา ไอ้เขินเขินเขินเอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเขินเขินเขินบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบายแล้วพอแล้วค่ะบ๊ายบายแล้วนะคะ
โอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
โอ เคสวัสดีค่ะ เยี่ยม